ครับสวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ Honda Beat R เวอร์ชันสุดท้ายนะครับ โฉมสุดท้ายนะครับ หรือว่า Honda Beat New นั่นแหละครับ เป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายปี 2541 หรือว่า 1998 แต่คันนี้จดทะเบียนปี 2543 หรือว่าปี 2000 นะครับ ปี 2000 ปี Y2K นะครับ เครื่องเงียบกริบแล้วครับ ฟิตเครื่องมาใหม่ๆครับ ยังอยู่ในระยะ run-in เลยครับ เสริมหล่อด้วย สั่งทำพิเศษนะครับ ฝาครอบนี้ตรงสีตรงรุ่นนะครับ เลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ สีดำตรงเลขทะเบียนเลยนะครับ ปี 2543 ครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกศูนย์นะครับ ใครสนใจเอาไปไว้ย้อนวันวาน เอาไป ย้อนความทรงจำ ในตอนที่เป็นวัยรุ่นยุค 90 นะครับ สนใจนะครับ เปิดราคาที่ 14,900 บาท รับรองคุ้มมากครับผม ครับผม สวัสดีครับผม